กระแสฮือฮาสะเทือนวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เกิดขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนที่แฟนกีฬาทั้งประเทศต้องจดจำ เมื่อเกมสุดดราม่าระหว่างทีมไฮพาสกับ จี เอส คาลเทคกลายเป็นแมตช์แห่งการ คืนชีพ อย่างแท้จริงหลังจากไฮพาสตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝา ตามหลัง ศูนย์ถึงสอง เซตแต่กลับลุกขึ้นมาพลิกนรกแซงชนะ สามถึงสอง เซตพร้อมกับการระเบิดฟอร์มสุดเหลือเชื่อของโมเม นักตบตัวความหวังที่กดไปถึง ยี่สิบ คะแนนเต็มจนสื่อและแฟนๆเกาหลีต่างพร้อมใจกันยกให้เป็นโมเมนต์แห่งฤดูกาล ตั้งแต่เริ่มเกมบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตึงเครียด จี เอส Caltech เปิดเกมรุกอย่างดุดันใช้เกมบล็อกที่เหนียวแน่นและการเสิร์ฟกดดัน ทำให้ไฮพาสเสียจังหวะตั้งแต่ต้น เซตแรก จี เอส ออกนำรวดเร็วคะแนนทิ้งห่างจนแฟนไฮพาสเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เสียงเชียร์ที่เคยกึกก้องเริ่มแผ่วลง ขณะที่ฝั่ง จี เอส ดูมั่นใจแอร์ละเล่นด้วยความนิ่ง จบเซตแรกไปด้วยชัยชนะของ จี เอส แบบค่อนข้างขาด เซตที่ สอง สถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นสำหรับไฮพาสแม้โค้ชจะพยายามปรับแท็กติกเปลี่ยนจังหวะเกมรุกและกระตุ้นผู้เล่น แต่ จี เอส ยังคงคุมเกมได้หมดโมเมในช่วงต้นเกมยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เต็มที่ ลูกตบหลายครั้งถูกบล็อกหรือรับได้อย่างสวยงาม ทำให้ไฮพาสต้องไล่ตามตลอดทั้งเซต จบเซตที่ สอง ด้วยสกอร์ที่ยิ่งทำให้สถานการณ์ของไฮพาสดูมืดมน ตามหลัง ศูนย์ถึงสอง เซตและใกล้ความพ่ายแพ้เข้าไปทุกที อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เกมนี้ถูกพูดถึงไปทั่วเกาหลี ไม่ใช่แค่การออกนำของ จี เอส แต่เป็นการกลับมาที่แทบไม่มีใครคาดคิดของไฮพาสเซตที่ สาม คือจุดเปลี่ยนสำคัญโมเมเริ่มแสดงให้เห็นถึงแววตาที่มุ่งมั่นและความเด็ดขาดในการเล่น ทุกครั้งที่เธอขึ้นตบลูกพุ่งแรงและเฉียบคมมากขึ้นเสียงเชียร์จากแฟนๆเริ่มกลับมาดังกระหึ่มอีกครั้ง ไฮพาสเล่นด้วยความกล้าได้กล้าเสีย เกมรับเหนียวแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และค่อยๆเบียดเอาชนะเซตที่ สาม มาได้ทำให้ความหวังเริ่มกลับคืนมา เซตที่ สี่ คือบทพิสูจน์หัวใจของทั้งสองทีม จี เอส พยายามตั้งหลักกลับมาแต่โมเมยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เธอไม่เพียงแค่ทำแต้มจากการตบหนักเท่านั้น แต่ยังช่วยทีมในจังหวะสำคัญทั้งการเก็บแต้มจากลูกหยอดการบล็อกและการเล่นเกมรับไฮพาสเล่นกันอย่างเป็นทีมทุกคนช่วยกันประคองสถานการณ์คะแนนเบียดกันอย่างสูสีสุดท้ายไฮพาสอาศัยความนิ่งในช่วงปลายเซตปิดเกมเซตที่ สี่ ได้สำเร็จทำให้สกอร์กลับมาเสมอ สองถึงสอง เซตท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังลั่นสนาม เซตตัดสินหรือเซตที่ ห้า กลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความกดดันสูงสุด ทุกแต้มมีความหมายเกมดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเข้มข้น จี เอส พยายามฮึดสู้เพื่อไม่ให้โอกาสหลุดมือ ขณะที่ไฮพาสเล่นด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น โมเมยังคงเป็นหัวใจหลักของทีมเธอทำแต้มสำคัญหลายครั้งโดยเฉพาะในช่วงท้ายที่สถานการณ์สูสีอย่างมาก จังหวะตบสุดเฉียบของโมเมทำให้ไฮพาสขึ้นนำ และสุดท้ายสามารถปิดเกมด้วยชัยชนะ สามถึงสอง เซตได้สำเร็จเป็นการพลิกนรกที่แท้จริง หลังจบเกมสนามแทบแตกจากเสียงเฮของแฟนไฮพาสนักกีฬาในทีมต่างโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจ โมเมกลายเป็นจุดสนใจทันทีด้วยผลงาน ยี่สิบ คะแนนเต็มที่มีความหมายมากกว่าตัวเลข เพราะมันคือพลังใจและสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมแพ้ สื่อเกาหลีหลายสำนักพาดหัวข่าวด้วยคำว่า ทึ่ง และ คืนชีพ เพื่ออธิบายเกมนี้แฟนๆ ในโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปไฮไลท์ พร้อมยกย่องโมเมว่าเป็นผู้เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ไฮพาสเก็บสองแต้มสำคัญ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่ออันดับบนตารางคะแนน เพราะพวกเขาสามารถรักษาตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่น สร้างความได้เปรียบทางจิตใจเหนือคู่แข่งในช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาล ความมั่นใจที่ได้จากการพลิกกลับมาชนะในสถานการณ์กดดันเช่นนี้ จะกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในเกมต่อๆไป ในมุมของ จี เอส Caltech แม้จะเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการรักษาสมาธิและความต่อเนื่องของเกม พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในสองเซตแรก แต่ไม่สามารถปิดเกมได้เมื่อโอกาสมาถึง ซึ่งอาจต้องนำไปปรับปรุงในแมตช์ถัดไป เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง สำหรับโมเมเกมนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอาชีพของเธอ การทำ ยี่สิบ คะแนนในเกมที่ทีมตกเป็นรองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอทำได้ด้วยความนิ่งความมั่นใจและหัวใจนักสู้ภาพของเธอที่ยืนกำหมัดหลังทำแต้มสำคัญ กลายเป็นภาพจำที่แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีจะไม่มีวันลืม เมื่อมองย้อนกลับไปเกมนี้สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรแน่นอนจนกว่าจะจบแต้มสุดท้าย ความพยายามความสามัคคีและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เสมอ ไฮพาสพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าต่อให้ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเพียงใด หากยังเชื่อมั่นและสู้จนวินาทีสุดท้าย ปาฏิหาริย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ และนี่คือเหตุผลที่เกมนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ และน่าจดจำที่สุดของฤดูกาลนี้อย่างไม่ต้องสงสัย